นี่มันคือ อืม เป็นไงเนาะ
โอ้ยต้องค่อยๆหน่อย
โอ้ยสวย
สวยครับพี่
อ๋อ ลืมบอกมันมีขาตั้งด้วยนะครับ เอาไว้ตั้งเครื่องนะครับผม ประกอบไงวะ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นทัชแพด โอเค เขียนได้ อ๋อ สั่นได้ดู อ๋อ สั่นได้ด้วย เขี่ยนิ้วเขี่ยตรงนี้นะ อ๋อ มีตัวออกมาเลย อ๋อ ต้องเอียงแล้วกดอย่างเงี้ยฮะ
เอียงด้วยนะ ไม่เอียงไม่ไปนะ
ว้าว มาแล้ว มาแล้วเว้ย
สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็ได้มาแล้ว มาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผม มาแพ็คมาอย่างดีนะแกะ
ดูการผมสั่งอะไรมา มาดูการ นี่มัน
นี่มันคือ PlayStation ห้า ครับผม ว่าแต่มันก็หนักอยู่นะ มีแผ่นด้วยแผ่นหนึ่ง เข้าจากญี่ปุ่นนะ เพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเห็นไหม นี่ก็เลยใส่เสื้อสีขาวมาเลยนะ เพื่อต้อนรับ P S5 ของเรา ซึ่งเป็นสีขาวแกะดูข้างในกันเลยนะ
เปิดมาเจอกล่องที่เป็นด่านแรกนะฮะ คู่มือ เอช ดี เอ็ม ไอ จอย อื้อหือ สวยมาก ข้างหลังมีซอยสักๆด้วยนะ
รอยยักษ์สากเขาว่ามันมีปุ่ม เอ็ก โอ เอ็ก โอ อยู่นะ มันจะเล็กมากเลยอะที่ผมดูมองด้วยตาเปล่าอะไม่เห็น ส่วนของตัวเครื่อง กล่องป้าย อืม เป็นไงเนาะ พี ห้า
โอ้ย ต้องค่อยๆหน่อย
ในกล่องไม่มีแล้ว โอ้ย สวย
สวยครับพี่ สวยครับเพื่อน
สวยครับเพื่อน สวยมากครับเพื่อนๆ ดูแบบ โอ้สวยสวยสวย เออสวยสวย นี่ครับ รอบทิศทาง <laughs> ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ เพราะว่าช่องอื่นน่าจะบรรยายไปหมดแล้ว โอ้สวยสวยดูครับ ตรงนี้ก็จะ
มีที่ใส่แผ่นอยู่ แล้วก็มีใส่ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับผม
อ่า ข้างหลังก็จะเป็น
พอร์ตการเชื่อมต่อนะ มีสาย แลน เอช ดี เอ็ม ไอ ปลั๊กนะครับผม
<laughs> ดมนะ กลิ่นใหม่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันติดไหมครับผม อ๋อ ลืมบอกมันมีขาตั้งด้วยนะครับ ในกล่องนะฮะ อ่า มันจะเป็นแบบเอาไว้ตั้งเครื่องนะครับผม เออ ถ้าไม่ตั้งก็นอนเอาได้นะครับผม ประกอบไงวะ
เสียบปลั๊ก สาย เอช ดี เอ็ม ไอ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสายเสร็จแล้ว ผมจะมาลองเล่นกันเลยนะครับผม
เสียบสาย จอย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
พร้อมจะลุยหรือยังครับ
เครื่อง
เรามาลอง ผมจะลองเล่นเกมที่เขาแถมมาให้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าเกม Astro Playroom ครับผม
ผมจะกดเล่นเลยนะ
เกมนี้เขาบอกว่ามันเป็นการใช้จอย อ่า controller ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เฮ้ย ตื่นเต้น
โอ้ มีสั่นด้วย มีสั่นด้วย อืม เมนูภาษาไทยครับผม
DualSense นะครับผม อย่างนี้เขาเรียกว่า DualSense นะครับผม อันนี้จะเป็น trigger แบบปรับเปลี่ยนได้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ผมจะลองกดดูนะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น touchpad โอเค เขียนได้แบบนี้ อ่า ต่อไป จับความเคลื่อนไหว อ๋อ สั่นได้ดู อ่า สั่นได้ด้วย เอียงซ้ายขวา ซ้ายขวาได้อยู่ ไมโครโฟน อ๋อ ให้เราเป่าเหรอ เออเว้ย ใช้ได้
โอ้
แล้ว
ใช้ได้
ลุย เขี่ยนิ้วเขี่ยตรงนี้นะ อ๋อ มีตัวออกมาเลย อืม อ๋อ อ๋อ ก็สนุกดีครับผม โอ้ น่าสนุกจัง จังหวะจอยมันสั่นแบบดีมากเลยครับ อ๋อ ลบลบ ใส่ชุด เอาอะไรวะ อ๋อ กดเลื่อนตรงนี้ โอเค เป็นลิงด้วย อ๋อ มันให้กด อาร์ สอง แอล สอง นะฮะ แล้วก็เอียงจอยด้วยอย่างเงี้ย อ๋อ เออ ไม่เคยเจอกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ ต้องเอียงด้วย
เออ ไม่เคยเจอกัน
อ๋อ ต้องเอียงด้วย อ๋อ ต้องเอียงแล้วกดอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอียงด้วยนะ ไม่เอียงไม่ไปนะเนี่ย
อ๋อ เอียงแล้วกดอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ซ้าย อ่ะ ขวา ซ้าย ขวา โอ้โห อ่ะ
เอียงด้วยนะไม่ต่อไปเรามาลองเกมอื่นนะครับผมจะลองเล่นเกมตัวนี้ดูนะ เป็นเกมของ พี เอส สี่ นะครับผม เริ่มเลย
ผมจะใส่แผ่นเข้าไปนะครับ แผ่นน่ะมันจะมีต้องเอาด้านด้านที่ไว้สำหรับอ่านนะเอาลงล่างนะครับผม เอาผมใส่เข้าไป อือหือ โอ้โห สุดยอด เฮ้ย มันลื่นมากเลยครับผม
ก็หลังจากที่ได้ทดสอบเกมเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาทดสอบการดูหนังแผ่นนี้ซึ่งเป็นแผ่นบูเลนะครับผม มาทดสอบดูว่ามันดูได้ไหม
นี่ครับ ยิปมันสองเป็นเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะ เอาด้านขาวอะลงไปข้างล่างนะแบบนี้ มาดูกัน
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอแล้ว
นึกว่าจะตีลังกาขึ้นไปบนโต๊ะ ไม่มีลีลาเลย กระจอกชิบเป๋ง ทำไร มีสมิงดึงมันไปวะ คารวะท่านอาจารย์ทั้งหลาย ผมชื่อยิปมัน สำนักหยงชุนฝอซานเป็นศิษย์เฉินหมาชุน เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้พบทุกท่าน ไม่ทราบมีอาจารย์ท่านไหนจะเสนอตัวก่อนไหม
ก็เล่นได้ปกติครับ โอเคครับ จากการที่ได้ทดสอบมานะครับผม ผมก็รู้สึกว่าจอยของเขาอ่ะมันมีการสั่นที่ดีจับถนัดมือมีไมค์ในตัวด้วย ไมค์ในตัวของเขาอ่ะมันมันตัดเสียงรบกวนได้ อยากให้ลอง คือไม่ต้องต่อไมค์อ่ะ แล้วเวลาเพื่อนในปาร์ตี้พูดมา เราได้ยินเลยจากจอยของเรา ด้วยความที่มันมีลำโพงเนี่ย เวลาเราฟันช่วงเชงช่วงเชงอ่ะเสียงมันจะขึ้นมาที่จอยด้วยทำให้เราได้อรรถรส เรื่องที่สองคือ ยู ไอ ดีมากนะฮะมันค่อนข้างที่จะ clean เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปมันมันโล่งนะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เนี่ยดูนะ นะมันจะมันจะ clean มาก เวลาเลื่อนไปอ่ะมันก็จะมีธีมของมันด้วยของแต่ละเกมนะครับผม ซึ่งใน พี เอส สี่ ไม่มีแบบนี้ นี่ จะมีดนตรีประกอบด้วยนะ ทีนี้ในร้านค้าร้านอะไรมันก็เข้าง่ายครับผม จัดเป็นหมวดหมู่ เนี่ยดูครับ แล้วก็เวลาเล่นเกมอ่ะเรากด pop-up ขึ้นมา มันจะไม่บังครับผม มันสามารถที่จะเล่นเกมไปด้วย แล้วทำตัวเลือกอะไรต่อไปได้ด้วย เคยเล่นไหมแบบเล่น พี เอส สี่ อ่ะ แล้วก็เพื่อนชวนปาร์ตี้มา เราต้องกดสลับหน้าจอใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่ต้อง เรากดแค่ปุ่มตัวเนี้ยนะ ปุ่ม home ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา สะดวกดีครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็กราฟิกอ่ะ เป็นเรื่องที่อัพขึ้นมามาก สวยขึ้น แล้วก็ smooth ขึ้น การโหลดก็ไว จากที่เคยโหลด สี่สิบ วิ เหลือแค่ ไม่ถึง สิบ วิ อันนี้คือเรื่องจริง เอาเป็นว่าถ้าคุณได้มาลองเล่นน่ะ คุณจะกลับไปเล่น พี เอส สี่ อีกไม่ได้ละ เพราะว่าเหมือนกับไม่ชินนะ ปัญหามีอะไรบ้างใช่ไหม วันแรกที่ผมซื้อมาเลยอ่ะ มันคือเรื่องการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่สำเร็จ ก็วิธีแก้ปัญหาก็โทรไปที่ศูนย์ call center นะ เขาบอกว่าเรามี พี ห้า ให้เขา เซต ไอ พี ให้หน่อย ให้มันจับ Wi-Fi ได้นะฮะ ศูนย์ก็จะเช็คให้ ผมใช้ สาม บี บี เขาก็ เขาก็เช็คให้นะครับ ส่วนเครื่องนี้ผมซื้อมาจากร้าน เอ็ม บี เค ไอ Square Soft Game บริการดีนะครับผม เพราะว่าแผ่น Demon Soul อ่ะที่ผมซื้อมา ผมก็บอกร้านเขาว่าทำไมไม่มีภาษาไทย ร้านเขาก็บอกว่า <laughs> เอามาส่งก็ได้ เดี๋ยวเอาโซนสามส่งให้ หรือว่าเปลี่ยนเกมก็ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนเกมครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น Call of Duty แทนนะ ร้านก็ยอมให้เปลี่ยนนะครับผม แพ็คของมาดีนะ ตอบไลน์ไวนะ ก็ลองดูได้ครับร้านนี้ เนี่ยผมขึ้นป้ายไปแล้ว เขาไม่ได้ให้อะไรผมนะ แต่ก็รีวิวให้เขาหน่อย ก็จบแล้วสำหรับเครื่อง พี ห้า นะครับ ไม่ได้มารีวิวนะ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ เพื่อนๆอยากให้ลองอะไรก็คอมเมนต์มาเลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปลองให้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผม สวัสดีครับ